แตนแตนแตน สรุปแล้ว ที่เข้าไปใน Pop Mart เราได้มาแค่สองกล่อง อาจจะไม่ใช่คำว่าแค่ แต่ว่าสองกล่องนี้เท่านั้น นั่นก็คือน้องดีโมที่วันนี้เราจะยังไม่แกะ เราจะเก็บเอาไปแกะที่บ้าน ที่อยากได้ อยู่ๆก็อยากได้แบบงงๆ ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่อยากได้มากๆก็คือเจ้ากล่องนี้ ไปเจอดีโมตัวหนึ่งน่ารักมากอยู่ในกล่องนี้ เซตนี้มันจะมี หลายตัว ทุกตัวเลยของ Pop Mart รวมอยู่ในกล่องเดียว ใช่ นี่ ตามนี้เลย มาแกะกันเลย อ้าว คัตเตอร์หาย
มันเซตอะไรมันชื่อเซตว่าอะไรนะ
New Year ชัย
The แหลม New Year อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นปีใหม่ของจีน Happy New
ปีใหม่ของ ไอ้แหลม
Happy Chinese New Year ก็คือวันตรุษจีน
วันตรุษจีนของไอ้แหลม
หุยตั้งแต่ตรุษจีนแล้วเหลือรอดมาถึงตอนเนี้ย
ก็คือไอ้แหลมมาแหละ
สุดยอดมาก
ไอ้แหลมสุดยอด
เธอ เธอดูว่าที่เว็บ ของจีนตอนนั้นที่เธอดูก็หมดแล้ว ขออนุญาตหลบไปสิบหกตัว
เซตนี้ เซตนี้มีเยอะมากสิบหกตัว
ใช่ สิบหกตัวในราคาน่ารักสุด
เพราะเราได้แท็กคืนด้วยแล้ว
ๆใช่
ในร้านข้างเงินตอนนี้ญี่ปุ่นถูกมาก
ใช่แล้ว
เราก็เลยได้ซื้อได้ถูกโคตร
ใช่แล้ว
ประมาณน่าจะห้าพันนิดๆมั้งเกือบเกือบหกพัน
ห้าพันกว่าบาท
ห้าพันห้าพันกว่าบาท
อืม
นี่ นี่ ตัวที่ทำให้เขาอยากซื้อบล็อกนี้ก็คือนี่
ดีโม
ดีโบตัวนี้น้องน่ารักมาก เห็นไหม เห็นไหม
เห็น
เนี่ยน้องตัวนี้โคตรน่ารัก น่ารักแบบน่ารัก น่ารัก ขอให้ได้น้องก่อนเลยตัวแรก คือตัวนี้ที่เปิดไม่ได้ลุ้น secret หรืออะไร ลุ้นตัวนั้นอย่างเดียวเลย
ยังไงก็ได้แล้ว
แล้วถ้าได้ secret แล้วไม่มีน้องตัวนั้นทำไง
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
หรอ
อะไรก็ได้ไม่เอาไอ้แหลมตีเฉย
<laughs> กล่องนี้เป็นกล่องแรกที่ไม่อยากได้ secret ใช่ไหม
ได้กระต่ายเนี่ย
จริงเหรอ
แอบดูไง
ล็อกกี้อ่ะ
เขาเรียก spoil น้อง
วิ กระต่ายที่มีเพื่อนคนหนึ่งอยากได้
น่ารักนะ
เป็นกระต่ายตัวใสๆวิ้งวิ้ง
โอ้ยเหี้ยสวยมาก
นี่น้องคือตัวนี้น่ารักมาก
เฮ้ยสวยสวยสวยตัวนี้สวยนะ
ใช่
เฮ้ยมาโยนถุงกันตรงนี้เนี่ย
ตัวนี้น่ารักมากดู
แม่งตัดบทกูด้วย
นี่ โคตรสวย มีคนจ้องเหมือนจะอยากขอซื้อต่อแล้ว
แม่ง แล้วโยนถุงมาดูนะดู
อุ้ย
ดูมันเอาวันนี้ทิ้งด้วยดู
ขอโทษ คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร เอาไม้กอง
แม่งโยนถุงไม่ดูเลย
เออ ก็อย่างนี้แหละ เธอเขาแกะไม่ได้ เขาไว้เล็บยาว
เย้เป็นคนหยิบไปแล้วกล่องหนึ่งเว้ย
อันนั้นคือไม่อยากกลับไทยแล้ว อย่าแก่นะ
นี่
จะมาแก่หน้ากล้อง
<laughs>
ตะเดนน้องถือไม้กองแล้วก็คือน่ารัก น่ารักตึงๆ
โอเคเก็บ
ลงกล่องไปเหมือนเดิมก่อน
ตัวถัดไป
นี่ คุณอานนท์หยิบมาแล้ว เราก็ต้องใช้อันนี้เลย ไม่ให้ใครแอบดูครับ
โอ้โหแต่ตัวเองเห็นเองแท้ๆ
น่ารักจัง ตัวนี้ก็น่ารัก
<laughs> อยากจะลุ้นแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ลุ้นทั้งสองใบเลย
อ๋อ ก็ต้องโทษเล็บแหละที่อยู่ๆก็อยากไปติดนี่ดูน้อง
ไม่เห็น
แป๊บนึง
โอ้โหดูมันโยนทิ้งนี่
นี่ สุดยอดมากน้อง sleeping เป็น baby เป็นเด็กน้อย หลังกล้องอยากหยิบไปดูไหม
ไหนขอดูมั่งให้หลังกล้องดูมั่ง
เอาไป นนลูกคนจีนปะ
อืม
ลูกคนธรรมดานี่แหละ
อืม ลูกพ่อลูกแม่เหรอ
อืม
อุ้ย ป๊อป นี่
มีแมวด้วยนะ
อุ้ยเด็กคายเบบี้
ใครเบบี้
น้องตั้งไม่ได้อะให้น้องนอนอย่างนี้ก่อนละกัน
ใครเบบี้ตุจีน ตรุจีน
เอิ่ม นี่ นี่ ไม่สามารถหมุนได้ หมุนกันหน่อยก็ได้เนาะ น้องมีฐาน นี่คายเบบี้ น่ารักปุ๊กปิ๊กดุกดิกมากๆ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ของถัดไป
ปุ๊บ อุ้ย อุ้ย มีพับไหม ไม่มีโยน นี่ เห็นไหม เห็นไหม เด็กตัวนี้เธอก็อยากซื้ออยู่นี่ ซื้อมาแล้วด้วยเซตหนึ่ง แต่ยังมาไม่ถึง
อืม กลับหลังกลับจากญี่ปุ่นจะเปิดอีกคลิปหนึ่ง
spoil spoil น่ารัก ตัวนี้ชื่ออะไรนะ น้องชื่ออะไรนะ ตูดตูดตูดคุยกับใคร คุยคนเดียวอีกแล้ว พ็อปตัวนี้ <laughs> กล่องนี้พ็อปอลังการมากเลยเธอ
นีโม่
น้องเป็นตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ
หน้าโคตรติ่มนะ
หน้าดูเป็นแบบอาตีอ่ะ
แต่ยิ้ม
เด็กสมบูรณ์ กับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ท็อป
เรือทอง ใช่ปะ
ได้แล้ว
อ๋อสีเดียวกันโต๊ะกระใจ
ดีนะยังมีเก้าอี้ให้กู ที่นี่มีทุกอย่างจริง
อุ้ย พ็อปนี้ใช่ไหม
อะไร
ใช่ไม่ใช่ใช่ดีโมตัวนั้นไหม ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
ก็เองดูไปแล้วว่าแก
ทำไมชอบ shot feel วะแกะพ็อปหนึ่ง
วงการมายา
จริง
ยูทูบเบอร์มายา
จริง
ชอบ shot feel อะ
ไม่ช็อต feel เขาเรียกวงการ
เซ็งว่ะ
เป็นการ
มายา
เซ็งว่ะเซ็งว่ะ
สร้างภาพวงการสร้างภาพ
อุ้ยเหมือนรันมาเลย
นะเออมันรันมาเดะเลย
เหมือนผู้หญิงในเรื่องรันมา
โอ้ยมันมีมันมีสติกเกอร์ด้วยนะเว้ยอย่าเพิ่งแกะเลยดีไหม
ก็ได้เอามาให้ดู
อ่ะเอาเอาให้นี่ดูก่อน
นี่
เดี๋ยวค่อยแกะ
เป็นสติกเกอร์ภาษาจีนซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
รู้ได้ไง
มั่ว
แม่ง
แล้วก็มีพู่กันจีนอ๋อ เขาให้เขียนตรงนี้เอาสติกเกอร์มาแปะแล้วเป็นคำอวยพรจีนไม่เห็นไม่เห็น
อ่า
แอบดูแล้วก็ไม่เห็น
เออไอ้เหี้ยนี่เห็น
มันมีจะ
บอกไม่เห็นด้วยนะ
อ่ะดูก่อนดูก่อน
เปิดมาก็เห็นตลอดเลยบอกไม่เห็นดูดิ
ก็ไม่เห็น
บอกไม่เห็นนะ
เออเราเห็นละเรารู้ละ
อุ้ย น้องคือใครสกูแพนด้าสกูแพนด้า
มีแพนด้า
เห็นไหม
เห็นก็ดูอยู่เนี่ย
ตัวนี้ก็น่ารัก หลังๆมาเขาก็เริ่มชอบสกูแพนด้าระดับเดียวกับดีโมเลย กระตุย
ตื่นมากินข้าวก็ไม่ตื่นนะ
เออให้น้ำก็ไม่ตื่นอะไรก็ไม่ตื่น
นึกว่ามันตายบนเครื่อง
ได้ดีโมแล้ว
เดี๋ยวให้เยี่ยนนท์ทุบทิ้ง
แล้วเธอก็จะไม่ได้เห็นเขากับดีโมตัวนั้น
ตัวไหน วิ spoil เหรอ
อุ๊ย นี่ตัวนี้ที่เขาอยากได้
เฮ้ยดูหัวดิ
ใช่เป็นหัวกระตุย
หัวใส
หัว หัวคุณ
หัวใสคุณ
ไม่ใช่
<laughs>
หัวคุณ
หัว
นี่น้องหัวใส
หัวโคคุยหัวคุย
น้องหัวเป็นกระต่ายกระต่ายแล้วมีดอกไม้ดูดิปุ๊กปิ๊กมากเลยดีโมตัวนี้มาพร้อมกับไอของเขานี่เขาจะยืนอยู่แบบนี้แล้วก็จะมีกระตุยอยู่ตรงนี้โอ้น่ารัก
เออ อ่า เทำทรงนะ
เออทำทรงนี่นะ
เย็ดเย็ด
อุ้ย
ไอ
หงอคงสุดหงอคง ชัวปาด
ชัวป้านคืออะไร
เฮ้
ไอแหลม
พี่เคดอ่ะ
ไม่ใช่พีเขตไม่ใช่ตัวนี้นี่
เออไม่ใช่ตัวนี้
อืม
ตกใจหมดเลย ก็ว่าทำไมสีห่อมันถึงเหมือนกับกล่องอื่น แหลมเป็นตัวที่เขาไม่เคยคิดจะซื้อเลย
เฮ้ยมันมีอะไรอีกว่าไอ้แหลมอ่ะทิ้งอีกแล้วเนี่ย
ไม่มี อย่ามาใส่ร้ายโต๊ะพ็อปมันอยู่นี่หมดแล้ว
เออไอ้แหลม
นี่แหลมเป็นตัวที่เขาไม่เคยคิดจะซื้อเลยเพราะอะไรก็ไม่รู้
อืม
มันก็ดูน่ารักนะแต่เขาไม่เคยคิดจะซื้อเพราะมันแหลมอ่ะ มันดูเจ็บอ่ะ
มาดูแหลม
ใช่ มันดูเจ็บเนี่ย ฟันก็แหลม ผมก็แหลม แหลมไปหมดเลยเดี๋ยวค่อยตัดนี่ เป็นกระตุยที่น่ารัก อีกตัวหนึ่ง ตอนเห็นในในกล่องโชว์ไม่เห็นตัวนี้ น่ารักพอๆกับดีโม่เลย เห็นตัวนี้ ตัวนี้ก็นิ่ม นิ่ม
หน่อยสองสามร้อยทำไอ้นี่ลอยตัวละเออ
เออทำยากแม่ง เนี่ยมันก็เห็นแล้วนี่แล้วจะลุ้นทำไม
เออ ไม่มีตื่นเต้นแล้วครับดูตอนนี้นะฮะดู
เออ
ไม่ตื่น
เงียบกริบแล้ว
อุ้ยตัวนี้เพื่อนเพื่อน
เพื่อไอ้แหลม
เพื่อนขี้ขโมยก็น่าจะอยากน่าจะชอบ
เพื่อขี้ขโมย
จากสไตล์ของฐานแล้ว น่าจะเป็นตัวแบบแบบที่เพื่อนขี้ขโมยชอบเลย
ใครวะ
มึงไงจ๊ะ
อุ้ยไม่ใช่ อุ้ยแต่น่ารักจัง นี่ นี่ น่ารักเชียว กระตุยวันนี้ อ๋อ ปีนี้เป็นปีกระต่าย ใช่ไหม เลยเป็นกระต่ายทั้งหมดเลย
ถามกูกูถามใครอ่ะ
อ่ะ
อืมกูอาจจะไม่ไปแล้วเนี่ย
ไปต่อแล้ว นี่ตัวอะไร ไหนตัวอย่างเนี่ย
ตัว
หนึ่งสองสามปึ๊บแม่งแอบดูก่อนด้วย
ไม่เห็น
เจ๊อย่างสุด
มุมมันไม่เห็น
ไอ้เพื่อนขี้ขโมยเอาไปแล้วครับ
<laughs> นี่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 ก่อนอุ้ย
แกะแกะไอ้แกะ
เสี่ยวหลงเปา ไม่ใช่ น้องเป็นเกี๊ยวซ่า
เออเห็นละ
นี่เกี๊ยวซ่า เหมือนตรงนี้เหมือนเป็นเขาเลยน้องเป็นตัวอะไรเนี่ย น้องเป็น แกะหรือแพะ
แพะแกะ ผสมกัน
ไก่เป็น
แบะ
คนแต่งยุคจะตัก
ปุ๊ระเบิดขวด
อุ๊ยอันนี้ไม่มีพ็อปว่ะ
อันนั้นปลุ
นี่ครับ
อืม
ตัวอะไร
ไอ้แหลมเปล่าไอ้เหี้ยนี่หยิบไปดูอีกไอ้สัตว์เลยไหนกูดูด้วยไอ้ตัวที่มึงชอบนี่
ฮะ
ใช่ ตัวใสๆที่เพื่อนขี้ขโมยก็ชอบ
เครื่องขี้ขโมยเนี่ย
เออขโมยเหี้ยกูไม่เคยขโมย
นี่
ไม่ใส่หรอกไอ้เหี้ย่
<laughs> นี ตัวนี้ก็น่ารักนะ
มีกี่ตัวมีมีกี่ตัวทั้งกอง
สิบหก สิบเจ็ด รวมซีเคร็ต
เออสิบหกสิบเจ็ด
นี่
กูไม่ได้สีเขียวใช่ปะวะ
ยากไอ้เหี้ยนะยากตอนนี้เหลือตัวเหี้ยนี่ยังไม่ได้มา
อันนี้เป็น กระต่าย กระต่ายกระต่ายเหลี่ยมๆเหมือนเป็นไม้แกะ
นี่ไง ตัวหน้ากล่อง
แล้ว
สลัก
ตัวหน้ากล่องอะต้องได้
ตัวนี้แล้วตัวนี้ยังไอ้ตัวนี้แล้ว
เหมือนเป็นไม้แกะสลัก
ไอ้นี่ยังไอ้นี่ยัง
ตัวนี้ก็แล้วเออนี่ยัง
เก็บเข้ากล่องให้ด้วย
นี่ก็ยังไอ้นี่ก็แล้ว
อารมณ์ดีวันนี้ เสียเงิน
ใครเสีย
เขาเนี่ย
มึงว่าเรืองแสงเหรอ
มันทะลุดิ ทะลุแสงไม่เหลือง ส่องหาอยู่ปะ
ถ้าเขาคิดว่าตรงกระต่ายที่จะเรืองแสง
ไม่รู้เรื่องเลย
อุ้ยสีตัวนี้น่ารักจัง <laughs> เด็กอะตัวนี้เด็กเด๋ออะเหมือนตัวเอลในซันตาคลอสปะ
เหมือนมึงเองนะ
อืม
<laughs> ดูดิน้องน้องหน้าขาวแก้มแดงปุ๊กปิ๊กมาก prop ก็คือขนมไม่ใช่ขนมเปี๊ยะต้นส้ม ต้นส้มแล้วก็มีลูกกระต่าย
ต้มส้ม
เพื่อนขี้ขโมยหยิบกล่องดีโม่เราไปอีกแล้วอ๋อไม่ใช่ เล่าเรื่องนี้ได้ไปหรือว่าเดี๋ยวไปเล่าข้างนอก
เราได้
พี่กระต่ายเด้อ
อืม เล่าเลย
เออวันนี้ตอนจะขึ้นเครื่องเขาคนเดียวเลย
เห็นแล้วด้วยเนี่ย
ที่ ติดปัญหา
อืม
ตอนตรวจของในกระเป๋าก็เจออะไรก็ไม่รู้ ที่เขาสงสัยซึ่งมันก็กลายเป็นกระจก
กระจก
น้องวาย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 มอลลี่ อืมถอดออกเลยปะ
ถอดออกเลย
มอลลี่ขี่
ขี้เต่า เต่าตาย
เต่าใส่หน้ากากกระต่าย
ใช่ เต่าตาย
แต่ว่าเต่ามีหูมันก็จะแปลกๆ
ก็คือเต่าตายไง
เต่าตายจะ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 ตาย นี่ นี่ น้องอยู่อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวจะมีถือ อ๋อใช่มีถือลูกโป่งกระต่ายเด๋อ นี่ มอลลี่ตัวนี้สวยจังพี่หวาเห็นต้องอยากได้แน่ๆเลย
อืม
อืม
ขายพี่หวาไหม
อืม
พี่หวาคือ
พี่หวาก็คือพี่ที่บ่นตอนขึ้นเขาใหญ่
คนที่ขับออร่า
ว่าร้อนร้อนหนักหนามันร้อนเหลือเกินหัวเนี่ยมันร้อน
เฮ้ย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 เก็บด้วย
หัวเนี่ยมันร้อนนะ ก็คือนี่น้องตัวแซบ
ซีเค
ที่เขาเพิ่งบอกเมื่อกี้น้องแซบไหมล่ะ
ไหน
นี่ น้องดูเป็นสาวแซบมากๆ
ตั้งแต่เป็นสาว
ทำไมน้องมีถุงมือข้างเดียวน้องคือตัวอะไรไม่รู้
ก็โดน
ไม่ถูกใจ
น้องต้องมีซีรีส์เป็นของตัวเองเนาะ
แล้วก็ร้องต่อนี้
จำได้
เมื่อคืนไปเที่ยวผับบาร์โดนเย็ดกลับมา
อ่านั่งเก้าอี้สูงนั่งเก้าอี้บาร์เหมือนที่มีคนบอกไปเที่ยวผับบาร์แต่แต่แน่นอนว่าเราจะมี ถ่ายเด็กๆรวมกันตอนอยู่ในกล่องอย่างสวยงามหรืออาจจะได้เข้าชั้นถ้ามีคนใจดีจะได้ขึ้นตู้กระจก ซึ่งเขาอาจจะไม่ให้
เป็นนางงามตู้กระจก
เพราะว่า มันแน่นไปหมด บ๊ายบายเราแกะกล่องกันแค่นี้แหละเดี๋ยวจะมีอินเสิร์ตงามๆน่ารักน่ารักให้ทุกคนอยากซื้อซึ่งเซตนี้ซื้อไม่ได้แล้วแต่ว่า ถ้า อะไรอะไรมันเรียบร้อยเมื่อไหร่อาจจะขายทีละตัวยกเว้นน้องดีโม่กับน้องกระต่ายที่ว่าน่ารักเท่าดีโม่ บ๊ายบาย